วันอาทิตย์ที่ สิบเก้า มิถุนายนที่ผ่านมาศูนย์ปฏิบัติธรรมธรรมกายนานาชาติโทชิหงิประเทศญี่ปุ่น ได้จัดพิธีทอดผ้าป่า ฉลองครบรอบ สี่ ปี ปักหลักเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย โดยในช่วงเช้าคณะสงฆ์และสาธุชนได้ร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร และสืบสานวัฒนธรรมอันดีงามของชาวพุทธ ด้วยการตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง วัตถุดิบประกอบอาหาร โดยมีคณะสงฆ์เมตตาเป็นเนื้อนาบุญ และในช่วงเพลค่ะ พระอาจารย์ได้เมตตามอบพระของขวัญให้แก่ผู้ใจบุญ ที่ได้ร่วมกันเปิดโรงทานมหากุศลแด่ผู้มีบุญ ที่เดินทางมาร่วมงานทอดผ้าป่าในครั้งนี้อีกด้วย ส่วนในช่วงบ่ายนะคะ เป็นพิธีทอดผ้าป่าฉลองครบรอบ สี่ ปี ศูนย์ปฏิบัติธรรมธรรมกายนานาชาติโทชิหงิ โดยคณะสงฆ์และสาธุชนได้ร่วมปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ และได้ฟังธรรมะจากพระอาจารย์ ซึ่งการทอดผ้าป่าในครั้งนี้ ก็เพื่อติดตั้งเครื่องปรับอากาศห้องปฏิบัติธรรม ที่ประดิษฐานรูปเหมือนพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโร พระผู้ปราบมาร เป็นห้องสำคัญแห่งการเข้าถึงธรรม และเป็นศูนย์รวมแห่งการเผยแผ่สมาธิให้แก่ชาวท้องถิ่น เพื่อขยายพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย ขยายความสุขภายในไปทั่วประเทศญี่ปุ่น ซึ่งงานบุญในครั้งนี้ได้รับความเมตตาจากคณะสงฆ์จากวัดต่างๆในประเทศญี่ปุ่นได้แก่ วัดพระธรรมกายโทชิหงิ วัดพระธรรมกายอิบาราคิ วัดพระธรรมกายคานากาวะ วัดพระธรรมกายไซตามะ ได้เดินทางมาร่วมพิธีฉลองครบรอบ สี่ ปี ศูนย์ปฏิบัติธรรมธรรมกายนานาชาติโทชิหงิในครั้งนี้ด้วยค่ะ